เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny ครับ ปี 2001 รถสวยสภาพดีราคาไม่แพงนะครับ 69,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็นภายในสวยเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี 65 ครับ พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็ติดต่อกับผู้ขายด้วยนะครับ นัดกับผู้ขายนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สีสันเงางามรอบคันครับ ภายในก็สวยสะอาดเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ ตัดกับแผงสวิตช์ลายไม้ครับ สวยหรู VIP กันเลยทีเดียว เบาะหลังก็สะอาดสะอ้านครับ ห้องโดยสารสะอาด แผงประตูสวยๆนะครับ สภาพดี 69,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มเกินราคาครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ